นะ แซะก็บอกว่าแซะนะ เกาะก็ว่าเกาะกันนะครับนะไม่ว่ากัน แต่นี่บอกว่า แค่ชมเชยนะ <laughs> ยายสอง อ่อนจ้านะครับเหรอ ไม่รู้แกอ่อนหรือเปล่าล่ะแต่แกก็พูดไปแบบนั้นมันไม่ใช่ไง เรารู้ดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แกเป็นคน อันนี้เขาเองนะครับว่าเขาเองแกเป็นคนที่สร้างประเด็นของเขาเอง ถ้าแกไม่พูดเลยมันก็จะดูดีกว่า ใช่ไหม แต่อันนี้แกดันเอาไปพูดไงนะครับเอาไปพูดแล้วคนก็เข้าใจเป็นทำนองนั้นไปหมดอยู่แล้วถูกไหมล่ะ คำพูดมันฟังพูดง่ายๆนะเขาแปลความหมายได้เป็นอย่างนั้นเท่านั้นนะแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้ แปลความหมายคำพูดได้เป็นแบบนั้น คนร้อยคนแปลความหมายได้เป็นแนวทางเดียวกันหมดเลย มันก็ต้องเป็นไปอย่างอื่นไม่ได้ไง มีแกคนเดียวที่บอกว่า ไม่ใช่แบบนั้น <laughs> เอ๊ะยังไงเนี่ย FC นะ โอ้แสดงว่าไม่เคยเห็นนะสินะแอดไปแทบทุกวันเลยเมื่อวานก็ไปนะ เมื่อวานก็ไปช่วยงานเขาอยู่ วันก่อนนู่นวันแรกๆก็ไปนะครับ ตอนที่แกสิ้นใจครั้งใหม่ๆน่ะนะไปดูแกสิ้นใจต่อหน้าต่อตาแอดมาแล้ว แล้วก็ไปช่วยเขายกเต็นท์ประกอบเต็นท์อะไรเนี่ยก็ช่วยเขาอยู่ เมื่อวานก็ไปนะครับ ใช่ครับผมป้าจิ๊บนะครับพูดเองเออเองนะครับใช่นั่นแหละ แกบอกว่าแกชมเชยแกพูดชมเชย <laughs> เฮ้ยชมเชยเขาพูดกันอย่างนั้นเหรอ ชมเชยเขาฟังออกอยู่นะ 2-3 ปีมาเนี่ยมันชมเชยที่ไหน ไม่รู้เหมือนกันนะคุณลุนีไม่รู้นะ ยายสองนี่แกก็นะแกก็คิดไปเท่าทั่วแหละแกคิดไปได้เนี่ยตอนนี้แกก็ออกมาแถไปนะครับออกมาแก้ตัวไป บอกว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ตำหนิว่าอะไรโอ้โหสมัยก่อนช่วงที่แกย้ายออกไปใหม่ๆนะทำไมจะไม่พูด ทำไมจะไม่พูดทำไมจะไม่แซะ มันไม่เหมือนสมัยก่อน ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ FC แกนี่เข้าไปแหม นะซอกคอ <laughs> เข้าไปนี่ประกบเลยนะ FC นะ มันไม่ใช่ไงนะ มันคนละ มันคนละบริบทกันน่ะเอาพูดง่ายๆ ใช่สิคือคำพูดอะ FC คำพูดทุกคนเข้าใจเป็นแบบเดียวกันหมดเลยถูกไหมล่ะไม่เคยมีใครที่เข้าใจเป็นอย่างอื่น นะ เออเข้าใจแกว่าแกแซะ เอาพูดง่ายๆทุกคนเข้าใจเป็นแบบนั้นทั้งนั้น เขาเข้าใจเป็นแบบเดียวกัน แกเข้าใจอยู่คนเดียวน่ะนะว่าแกพูดชมเชย นะพูดดีพูดชมเชยเฮ้ยชมเชยมันเป็นแบบนั้นด้วยเหรอ <laughs> แต่ทุกคนเข้าใจเป็นทางเดียวกันหมดนะ ไม่เป็นอย่างนี้เหรอใช่ไหม ก็นั่นน่ะสินะครับก็งงอยู่เหมือนกันนะครับนะ ขอไว้ อะไรคุณยายอุ่นนะครับผม นั่นแหละนะครับ เขายอมรับเขาไม่ยอมรับไอ้ก็ว่าอย่างนั้นแหละเขาไม่ยอมรับหรอกนะครับ แกก็ไม่เคยยอมรับ ตรงๆหรอกนะครับแต่ถามว่าแกแซะไหมแกก็แซะมาตลอดนั่นแหละ นะ คือทุกคนเข้าใจเป็นแบบนั้นเลยแกพูดอ่ะ แกพูด ว่าโดนกีดกันออกมานะครับโดนกีดกันโดน นะ คือแกออกไปก็ไม่มีใครไล่แกนะแอดบอกได้เลยนะเอาจริงนะ แกออกไปเนี่ยไม่มีใครไล่ไม่มีใครพลาดไม่มีใครพูดไม่มีอะไรเลย แกนี่คิดไปเองเองคิดไปเองทั้งนั้น คิดว่าคนเขาไล่คิดว่าคนเขาเป็นแบบนี้เป็นแบบนู้น เหมือนแกลึกน้อยใจตัวเองอะ FC แอดไม่รู้นะแอดนี่อันนี้แอดเดาเอาเองนะว่านึกว่าแกน้อยใจตัวเองหรือเปล่าว่า ช่างใหญ่เขาไม่ได้สนใจนะไม่สนใจเขาอะไรเขาเนี่ย ก็ จะไปสนใจช่วงนั้นน่ะมันช่วง กำลังปรับตัวกำลังขนย้ายกำลังอะไรต่ออะไรนะครับ FC มันวุ่นวายไปหมดจะให้มาสนใจแกอย่างเดียวมันก็คงไม่ใช่ ถูกไหมทุกคนก็ต้อง พึ่งตัวเองทางนั้น FC กดให้แล้วนะครับ <laughs> อยากเห็นหน้าที่ชมเชยก็เขาพูดอยู่ เขาพูดอยู่เขาบอกกันนะเขาไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรนะที่เขาพูดน่ะเขาชมเชย <laughs> มันก็ตลกอะสิชมเชย คือชาวบ้านเขาเข้าใจทั่วไปนะอันนั้นน่ะไม่ใช่ชมเชยแซะ <laughs> อันนั้นเขาเรียกว่าแซะนะครับ FC ไม่ใช่ชมเชย ใช่ใช่แกจะไปไหนก็ได้อันนี้ไม่มีใครเขาห้ามไง ถามว่าแกจะไปไหนก็ได้ได้หมดแหละ แต่ถ้าไป ไอ้ พูดง่ายๆอ่ะไปตุ้มโฮมกับฝั่งโน้นอ่ะฝั่งตรงข้ามอ่ะ อันเนี้ยมันก็ไม่ใช่ไง แล้วแกไปตุ้มโฮมเสร็จแล้วแกก็จะกลับมาอยู่เหมือนเดิมนะมันก็ดูไม่ดีไง FC ถูกไหม คิดว่าใครจะทำได้แบบนั้นน่ะใช่ไหมล่ะ ถ้าคุณไปที่ใครก็ได้ยกเว้นพวกนั้นแค่นั้นเองคุณจะไปกับใครก็ได้ยกเว้นพวกนั้นถูกไหมพวกที่มันกำลังจะโค่นล้มช่างใหญ่กำลังจะเล่นงานช่างใหญ่นะกำลังจะด่าเดอนี่ด่าตลอด แล้วคิดดูสิ แล้วเราจะคิดยังไงแล้วแกจะกลับมา เหมือนเดิม กลับมาอยู่เหมือนเดิมมันก็ดูไม่ดีเนี่ยเอ้า แล้วจะกลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้นเหรอ มันก็ต้องเลือกทางใดทางหนึ่งสิถูกไหม มันก็ต้องเลือกแบบนั้น นั่นแหละนะครับ รถซาเล้งตาชาญพาหลาน นั่ง ไปนาเลข รถออกเหรอ <laughs> นี่แกเพิ่งนั่งเมื่อวานนี่เองนะ หวยมันก็ออกเมื่อวานนี่นะ FC นะน่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม ใช่หรือเปล่านะใช่น่าใช่ใช่ใช่ มันไม่ทันแล้วล่ะนะครับ มีอคติในใจแล้วมันก็ออกอาการตั้งแต่แรกใช่ครับผมออกอาการอย่างนั้นเลย FC นะ แอดกันยังงงว่าเอ้า คือ แต่ก่อนเนี่ยเขาบอกเขาก็ประกาศกล้องอยู่แล้วว่าเขาจะไปไหนก็ได้ถูกไหมเขาจะไปนู่นไปนี่ไปไหนก็ได้ในประเทศนี้ไปได้หมดไปได้เราไม่ได้ว่านะไปได้แต่การไปของเขาก็คือไปอยู่ฝั่งนู้นไงไปคุยไป ตุ้มโฮมกันน่ะ แล้วคุณก็จะกลับมาอยู่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไง FC <laughs> มันดูมันไงยังไงอยู่นะใช่ไหม ถ้าเป็นระหว่างศึกสงครามกันเนี่ยถ้าคุณกลับไปกลับมากับฝ่ายศัตรูเนี่ยใช่ไหมมันไม่ใช่แล้วถ้าเป็นแบบนี้ ถือว่าคุณเป็นแบบนี้ใครจะไปไว้ใจถูกไหมล่ะ มันนี่แหละนะครับ FC มันก็ต้องเลือกทางใดทางหนึ่งอ้าวคุณเลือกฝั่งโน้นไปคุณก็ไปไม่ได้ไม่ว่ากันอยู่แล้ว นะ ใช่ไหม ใช่ครับผมนะ ก็เขาบอกว่าเขาชมเชย <laughs> เขาไม่ได้ว่า เขาชื่นชมอ่ะเขาชื่นชมเขาว่างั้นโอ้โหชื่นชมแบบนี้เหรอมันใช่ที่ไหนล่ะ FC นะมีใครเขาว่ากันชื่นชมแบบนั้น อันนั้นเขาเรียกว่าแถวบ้านนี้เขาเรียกว่าแซะ <laughs> ตำหนิว่าโดนไล่ออกมานู่นนี่นั่นใครจะไปไล่ออก ไม่มีใครเขาพูดเลยว่าไล่ออกนะก็บอกว่าให้เลือกเอา คุณจะไปอยู่ฝั่งนู้นก็ไปอยู่ฝั่งนี้ก็ไปแต่คุณจะไปมาไปมาอยู่เงี้ยไม่ได้ เขาก็พูดแบบนี้ ใช่ครับผมนั่นแหละนะครับ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นไงก็ต้องเลือกไปทางใดทางหนึ่งถูกไหมล่ะเขาก็เลือกของเขาไปแล้ว เขาบอกว่า 3-4 ปีมานี่เขาบอกว่าเขาก็สงบนิ่งไม่เคยไปพูดอะไรให้ใครเลยนะเขาว่างั้นนะจริงหรือเปล่า <laughs> จริงหรือเปล่านะโอ้โหดังจะตาย <laughs> มันใช่เหรอ FC เขาบอกว่า 4-5 ปีมันนี่เขาสงบนิ่งจะตายเขาไม่เคยไปพูดอะไรเลยนะไม่เคยว่ากล่าวให้ร้ายใครเลยเขาว่างั้นเฮ้ยใช่เหรอ โอ้โหช่วงหนึ่งน่ะ ที่สี่กอเนี่ยยังก็ไอ ภูเขาไฟปะทุเลยตอนนั้นน่ะโอ้โหดังระเบิดอ่ะ <laughs> ใช่ไหม นะแปลกใจเอง FC เนี่ยก็ยังงงแกเหมือนกันนะว่าแกไปพูดกลับไปกลับมาทำไม แกบอกว่าแกชื่นชม พูดชื่นชมนั่นเหรอ <laughs> ชาวบ้านเขาเข้าใจเป็นทางอื่นไปหมดอ่ะเข้าใจเป็นบอกเฮ้ยแกแซะ ทำไมออกไปแล้วก็แล้วไปใช่ไหมแกก็ยังมาวนเวียนแซะอยู่นะ <laughs> มาแกะเกาอยู่นะ แผลจะตกสะเก็ดแล้วแกยังมาแกะออกอีกนะทำให้เลือดมันซิบออกมาอีก ใช่ไหมดอกอ้อนะครับ ชื่นชมเราก็ฟังออกนะ FC นะบอกเลยนะ การชื่นชมเราเนี่ยเราก็ฟังเข้าใจถูกไหมชาวบ้านเขาก็ฟังเข้าใจ FC ก็ฟังเข้าใจหมดแหละชื่นชมหรือว่าแซะเนี่ยมันก็คนละประเด็นคนละเรื่องกันถูกไหมมันก็คนละอย่าง แต่อันนี้แกบอกว่าชื่นชมแกไม่เคยว่าใคร <laughs> จริงๆเหรอ โอ้มันใช่เหรอ FC ขนาด FC เนี่ย บางทีเข้าผิดตอนน่ะ ตอนแกกำลังขึ้นอยู่นะเข้าไปในช่องเนี่ยโอ้แทบออกมาไม่ทันเลย FC นะ <laughs> แกระเบิดเวลาน่ะวางไว้น่ะแบบคาร์บอมเลย FC นะโอ้ตกใจกันสุดขีดตอนแกขึ้น นั่นแหละ มันมีหลายครั้งตั้ง 3-4 ปีมาที่แกขึ้นน่ะมี 3-4 ปีมาที่แกขึ้นน่ะแกไม่ได้เงียบตลอดหรอก FC สวัสดีนะธนันแกไม่ได้เงียบตลอดบอกได้เลย ใช่แกสงบแกบอกว่าแกสงบนิ่งมาหลายปีแล้วแกไม่เคยพูดไม่อะไรเลยเขาว่างั้น อย่างดีก็ชื่นชมกันเขาว่างั้น <laughs> โอ้ ตลกเลยนะเรื่องนี้นะครับ ทุกคนเขาก็รู้หมดจะโดนร้องเรียนจะโดนฟ้องร้องกันจะตายแล้วนะเห็นไหมล่าสุดนะครับ FC ล่าสุดก็คือ ที่ทะเลาะกับจกนาเห็นไหม อันนี้ล่าสุดนะ ที่เล่นกับกระจกนา ใช่ไหมนั่นแหละ FC มันก็เลยทำให้เรางงว่าเอ้า แกบอกแกชื่นชมมาแกไม่ได้เคยว่ากับใครเลยแกสงบเงียบมาตั้งหลายปีแล้วเขาว่างั้น <laughs> เฮ้ยใช่เหรอ ไม่น่าใช่นะ FC หรือว่าตอนนั้นนี่แก ลืมไปแล้วหรือเปล่าช่วงนั้น แกขึ้นเนี่ยเป็นช่วงๆนะ ใช่ไหมนั่นแหละสินะครับ ลับหลัง มาไฟใช่ไหม <laughs> นั่นเลย ตกยกให้แกใช่ไหมนั่นน่ะสิ FC นะแอดก็บอกแล้วนะครับว่า วันนี้ฟังแล้วอึ้งเลยเขาบอกว่าเนี่ย ชอบเอามาสร้างประเด็นทำให้เขาทะเลาะกันเขาว่างั้นเอ้าใครจะไปสร้างประเด็น <laughs> ใครจะไปทำให้ทะเลาะกันเขาบอกว่าเสี้ยมให้ทะเลาะกันนู่นนี่นั่นเอ้าถ้าแกไม่พูดเนี่ยจะมีประเด็นได้ไหมถามหน่อย ถ้าแกไม่มาตำหนิมาพูดเนี่ย จะมีประเด็นไหมก็คงไม่มี ใช่ไหม ใช่ไหม ถ้าแกไม่พูดเนี่ยแกก็เฉยๆก็รับไหว้ไปหรืออะไรไปก็ว่ากันไปแค่นั้นเอง ถ้าแกไม่ออกมาพูดมันไม่มีปัญหา แต่นี่แกออกมาพูดเอง ใช่ครับผมนั่นแหละแกเป็นคนสร้างก่อนแกบอกว่าแกชื่นชม <laughs> เอ๊ะชื่นชมเลยเหรอ ที่นี่คำพูดเขาชื่นชมกันอย่างนี้เหรอ <laughs> ฮะ คำพูดเขาชื่นชมอย่างนี้เหรอแอดไม่เข้าใจนะคำพูดแบบเนี้ยคำว่าชื่นชมเนี่ย แกบอกชื่นชมไม่เคยว่าอะไรเลยเขาว่างั้นเฮ้ยใช่เหรอ <laughs> แต่คนอื่นเขาฟังเป็นทำนองเดียวกันหมดนะ FC นะ